ชาเจสันวินเตอร์หรือชาสามทวีป ถือได้ว่าเป็นสมุนไพรในวงการแพทย์ผสมผสาน ที่ช่วยในการรักษาโรคเลือดที่ดีที่สุดในโลก คำว่าโรคเลือดประกอบไปด้วยโรคมะเร็ง เอดส์ หัวใจ เบาหวาน ความดัน อัมพฤกษ์ เอส แอล อี ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของเลือดทั้งสามส่วน ได้แก่เลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือด ชาเจสันวินเตอร์ ได้เริ่มจัดจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชาเจสันวินเตอร์ถูกค้นพบมาอย่างไร ทำไมหลายคนกล่าวว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พระเจ้าให้มา เรามาดูประวัติกัน คุณเจสันวินเตอร์เดิมชื่อเรมอนวินเตอร์ อดีตทำงานในโรงละครสัตว์ ต่อมาเกิดเนื้องอกขึ้นที่คอประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากการตรวจเนื้อเยื่อจึงทราบว่าเป็นมะเร็งร้าย เขาได้ทำการผ่าตัดก้อนเนื้อในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่อาการไม่ดีขึ้น เขาได้ค้นหาสมุนไพรหลายๆชนิด จึงได้ค้นพบสมุนไพรสำคัญที่พระเยซูเคยใช้ ชื่อว่า Red Clover หรือสมุนไพรสีแดงที่มีคุณสมบัติสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดขาวใหม่ และยังได้ค้นพบสมุนไพรที่พระพุทธเจ้าเคยใช้รักษาคนอินเดีย เรียกว่าเฮอร์บาลีน หรือสมุนไพรรากไม้ ที่มีคุณสมบัติในการรักษาการอักเสบติดเชื้อต่างๆ และสุดท้ายได้ค้นพบสมุนไพรที่คนอินเดียแดงเคยได้ใช้มากกว่า ห้าพัน ปี ชื่อ ชาพารอล หรือสมุนไพรพุ่มไม้หนา มีคุณสมบัติในการฆ่าเซลล์มะเร็ง เขาได้เดินทางไปสิงคโปร์เพื่อทานสมุนไพรเฮอร์บาลีน โดยการต้มเป็นชา อยู่ที่นั่นสองสัปดาห์ แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงเดินทางมาอังกฤษ ทานสมุนไพรเรดคลอเวอร์ ก็ยังไม่ดีขึ้นอีก เขาจึงได้เดินทางต่อมายังสหรัฐอเมริกา ทานสมุนไพรชาพารอล ก็ยังคงไม่ดีขึ้น เจสันทราบว่าเขาคงจะมีชีวิตอยู่อีกไม่เกินสามวัน ด้วยความเสียดายที่เดินทางไปหาสมุนไพรทั่วโลกเพื่อรักษาตัวเอง แต่คงจะไม่ได้ผล เขาจึงนำสมุนไพรทั้งสามทวีปมารวมกัน และชงเป็นชาดื่มเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต สิ่งอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เขาหายเจ็บตรงคอ บริเวณก้อนเนื้อในวันนั้น จึงดื่มต่อทั้งวันทุกวันอีกสามสัปดาห์ ก้อนเนื้อนั้นหายไป อีกแปดสัปดาห์สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขาได้ตรวจเลือดและเนื้อเยื่อที่คอ หมอบอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็ง และเลือดของคุณสะอาดที่สุด ตั้งแต่เคยตรวจคนไข้มา ข่าวเรื่องเจสันวินเตอร์หายจากมะเร็งครึกโครมไปทั่วทั้งยุโรปและอเมริกา มีผู้ป่วยหลายคนเดินทางมายังบ้านเจสันวินเตอร์เพื่อขอแบ่งปันชาสามทวีปไปใช้รักษาตัวเอง แม้แต่พระราชชนนีของอังกฤษหรือสมเด็จย่าของเจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารของอังกฤษก็มาสั่งซื้อผ่านดอกเตอร์แบ็กกี้แพทย์ประจำพระองค์ ปัจจุบันชาเจสันวินเตอร์หรือชาสามทวีปจำหน่ายไปทั่วโลก มีผู้ดื่มชาของเขากว่า หนึ่งร้อย ล้านคน หนังสือแปลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เจสันวินเตอร์กว่า ยี่สิบ ภาษา วงการแพทย์ในอเมริกา ยุโรป แคนาดา ชื่นชมในผลิตภัณฑ์ของเขา ในงานประชุมเกี่ยวกับโรคมะเร็งก็จะเชิญเจสันวินเตอร์เป็นผู้กล่าวให้ทัศนะเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง ผลิตภัณฑ์เจสันวินเตอร์ได้ช่วยผู้คนที่เป็นโรคเลือดมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน จึงถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในโลกเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาในวงการแพทย์ทางเลือก หรือวงการแพทย์ผสมผสานนั่นเอง
ผมกินมาห้าปีแล้วตอนนี้ผมไม่ได้กินอะไรเลยแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ห้าปีเต็มๆนี่ก็คือไอ้นี่ผมกินทุกตัวของเนี่ย ผมอยู่ได้ทุกวันเนี่ยผมไปตรวจเลือดไปตรวจเบาหวานแล้วผมน้ำตาลมันอยู่มาตรฐานนะไอ้นี่นะบำรุงร่างกายบำรุงสมองบำรุงเลือดบำรุงสายตา บำรุงสุขภาพ ให้มันมีเรี่ยวมีแรงมัน เนี่ย และอย่างตัวนี้ด้วยเนี่ยดูเลย เนี่ยเนี่ยต้มเลยต้มเลยเนี่ยชงเลยชงกินทั้งวันกินแทนน้ำเลยคนเราถ้าแรงดีกำลังดีมันไปประกอบกิจกรรมอะไรมันได้หมด